ผลสำรวจออกมาแล้ว ถ้าไม่นับกรุงเทพปริมณฑลนะ5เมืองต่อไปนี้อสังหามาโดดเด่นมากๆและดีไม่ดีในอนาคตเนี่ย5เมืองนี้จะกลายเป็นเมืองแห่งอสังหาริมทรัพย์ที่มีราคาแพงหรือไม่ในอนาคตคนที่อยู่ในจังหวัดนั้นเขาจะรวยอู้ฟู่มีฐานะดีขึ้นหรือไม่น่าสนใจนะครับท่านผู้ชมครับศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทยหรือว่า Agency for Real Estate ดร.โสพลพรโชคชัยนี่นะครับแกก็ลงไปทำสำรวจเกี่ยวกับเรื่องของตลาดที่อยู่อาศัยนะฮะ แล้วถอยกลับไปเก็บสถิติแล้วดันมาจนถึงกระทั่งปีไหนปีที่แล้ว31 ปีย้อนหลังคือตั้งแต่ปี 2537 จนถึง 2567 เนี่ยนะฮะสำรวจหมดเลย40 จังหวัดเสร็จแล้วสิ่งที่เห็นเนี่ยปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยนะครับเอาแค่เฉพาะตลาดอสังหาริมทรัพย์ในจังหวัดที่มีมูลค่า 5,000 ล้านบาทต่อปีขึ้นไป จัดออกมาได้ทั้งหมดเนี่ย15 จังหวัดแต่ดูแค่ top 5 ก่อน เอาแค่ 5 จังหวัดแรกก่อนนะฮะที่มีลักษณะของมูลค่าตลาดอสังหาริมทรัพย์ที่เกิน 5,000 ล้านบาทขึ้นไปนี่นะครับโอ้โห เรียกว่าอู้ฟู่มากๆจัดออกมาได้ 5 จังหวัดไม่นับกรุงเทพปริมณฑลนะฮะทายออกไหมครับว่าจังหวัดไหนจะมีมูลค่าตลาดอสังหาที่ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งในแง่ต่างจังหวัดซึ่งไม่นับกรุงเทพกับปริมณฑล ทายออกไหม ชลบุรีนะครับอันดับหนึ่งคือชลบุรีครับ คืองี้ฮะข้อมูลจบปี 67 เนี่ยชลบุรีนี่นะฮะมีมูลค่าของตลาดอสังหาริมทรัพย์ทั้งจังหวัดเลยนะฮะ 159,738 ล้านบาท คือถ้าเป็นดอลลาร์เนี่ยก็เฉียด 4,700 ล้านเหรียญนะฮะแต่ว่าตลาดนั้นมันไปโตมากสำหรับชลบุรีไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาเมืองการมีบายพาสตัดผ่านการเป็นเมืองอุตสาหกรรมการเป็นเมืองท่าเรือการเป็นเมืองท่องเที่ยวทุกอย่างนี่นะครับถือว่ามันเป็นเม็ดเล่หรือส่วนผสมที่สมบูรณ์แบบจริงๆนะฮะแต่ว่าพอเราดูในข้อมูลสิ้นปี 67 เนี่ยนะฮะก็ยังมีหน่วยเหลือขายนะครับ 45,000 กว่าหน่วยตรงนี้คิดเป็น 15% ของหน่วยขายภาพรวมของทั้งจังหวัดชลบุรีนะครับราคาก็ประมาณเท่าไหร่รู้ไหมฮะ 3.51 ล้านบาทนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวัดอันดับต้นๆเลยที่ไม่นับกรุงเทพปริมณฑลมาอันดับหนึ่งเลยนะฮะในแง่ของตลาดมูลค่าอสังหาริมทรัพย์ของชลบุรีนะครับต่อไปฮะไม่ใช่2เมืองที่อยู่ใน EEC ครับแต่เป็นภูเก็ตเห็นไหมฮะชลบุรีเอาเข้าจริงๆเนี่ยตลาดอสังหาริมทรัพย์ของชลบุรีเนี่ยแพงกว่าภูเก็ตในแง่ของมูลค่าตลาดรวมนะฮะแต่ถ้าไปเทียบแต่ละโปรเจกต์แต่ละโครงการแต่ละหลังเนี่ยภูเก็ตเนี่ยแซงกว่านะครับทีนี้จะดูของมูลค่าตลาดอสังหาของภูเก็ตเนี่ยมาเป็นอันดับ2นะครับ มูลค่าของตลาดอสังหาริมทรัพย์ทั้งภูเก็ตทั้งหมดเนี่ย 142,000 กว่าล้านตีซะว่า 4,200 ล้านดอลลาร์นะฮะตอนนี้มีหน่วยเหลือขายอยู่ในภูเก็ตทั้งหมดเนี่ย 11,607 หน่วยก็ตีซะว่าเหลืออีก 15% ของจำนวนหน่วยยูนิตที่ขายในทั้งเกาะภูเก็ตนะครับแต่แน่นอนครับในแง่ของมูลค่าตลาดเนี่ยน้อยกว่าชลบุรีน้อยกว่ากรุงเทพแต่พอเราดูราคาเฉลี่ยต่อหน่วยภูเก็ตเนี่ยกลับสูงกว่ากรุงเทพและชลบุรีและแม้แต่ปริมณฑล รู้ไหมครับจำนวนหน่วยขายนะ ของยูนิตในภูเก็ตนะฮะ 5.29 ล้านบาทเฉลี่ยต่อยูนิตนะฮะนั่นหมายความว่าอะไรครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นพูลวิลล่า residence นะฮะคอนโดมิเนียมบ้านเดี่ยวลดหลั่นเชิงเขาถึงชายหาดลงมาเป็นห้องแถวนะฮะออกมาเป็นชุมชนอันนี้คือเฉลี่ยทั้งหมดเลยนะฮะเนี่ย 5.29 ล้านนะครับเมืองอันดับ3ครับกลับมาที่ภาคตะวันออกก็คือจังหวัดระยองนะครับปรากฏว่ามูลค่าของตลาดอสังหาริมทรัพย์ที่ระยองเนี่ยฮะมาเป็นอันดับ3 58,500 กว่าล้านบาทนะหรือประมาณ 1,700 กว่าล้านดอลลาร์เนี่ยแหละครับในขณะที่จำนวนรอการขายในระยองเนี่ยนะครับ 23,000 กว่าหน่วย เหลือมากกว่าภูเก็ตนะฮะคิดแล้วเหลือการขายถึง 25% เพราะฉะนั้นจำนวนยูนิตเฉลี่ยในจังหวัดระยองที่เขาขายกันตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 2.53 ล้านนะครับถามว่าทำไมระยองขึ้นมาติดอันดับ 3 เพราะว่าเป็น1ใน 3 จังหวัดของภาคตะวันออกเรียกว่า EEC นะครับซึ่งเป็นเมืองที่จะต้องมีพวกบรรดาเกี่ยวกับเรื่องของทุนต่างชาติย้ายเข้ามาลงทุนแล้วก็ต้องหาที่พักอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับต่อมาอันดับ 4 ครับกระโดดขึ้นไปเชียงใหม่เลยนะฮะเชียงใหม่ปรากฏว่าตลาดอสังหาริมทรัพย์ของเชียงใหม่เนี่ยมีมูลค่า 54,000 กว่าล้านก็ประมาณเกือบเกือบ 1,600 ล้านดอลลาร์นะฮะมีจำนวนหน่วยเหลือขายตอนนี้ 11,000 กว่าหน่วยนะครับและทีนี้ในการขายเฉลี่ยต่อหน่วยนี้จะอยู่ที่ประมาณ 4.55 ล้านบาทครับตบท้ายด้วยจังหวัดที่5เนี่ยนะฮะก็คือจังหวัดเพชรบุรีกับประจวบคีรีขันธ์แต่จริงๆต้องบอกว่าคืออะไรรู้ไหมหัวหินกับชะอำนะตลกก็คือทำเลหัวหินกับชะอำเนี่ยนะครับมีมูลค่าตลาดอสังหาริมทรัพย์ของทั้งเพชรบุรีกับประจวบคีรีขันธ์รวมกันเลยเนี่ยนะครับ 41,000 กว่าล้านประมาณ 1,200 กว่าล้านดอลลาร์นะครับหน่วยเหลือขายตอนนี้ 8,000 กว่าหน่วยราคาเฉลี่ยนะฮะ 5.08 ล้านล้านบาท นี่คือ 5 อันดับของจังหวัดที่อยู่นอกกรุงเทพกับปริมณฑลที่มีมูลค่าอสังหาริมทรัพย์มากที่สุดของโลกโทษนะมากที่สุดของประเทศไทยนะครับรู้ไหมครับถ้าดูจากตรงนี้ทั้งหมดเป็นไง ภาคอะไรที่ไม่ติดเลยส่งเข้าประกวดแล้วไม่ผ่านอีสาน เนี่ยไม่มีจังหวัดไหนเลยนะฮะที่มีมูลค่าของตลาดอสังหาริมทรัพย์ติดใน 5 อันดับแรกของประเทศไทยเมื่อไม่นับกรุงเทพและปริมณฑล ขณะเดียวกันภาคตะวันตกก็ไม่มีนะฮะเพราะฉะนั้นก็จะมีเนี่ยฮะ ภาคกลางนะฮะภาคเหนือนะฮะแล้วก็ภาคตะวันออกนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นเลยนะครับว่าในอนาคตต่อไปหรือแม้แต่ปัจจุบันนี้เห็นชัดเจนแล้วนะครับกรุงเทพปริมณฑลภาคกลางนะออกมาค่อนมาทางภาคตะวันออกด้วยเนี่ยนะครับจะมีตลาดอสังหาริมทรัพย์ที่มีราคาสูงขึ้นและนั่นสะท้อนไปถึงอะไรฮะความเป็นอยู่ค่าครองชีพต่างๆถีบตัวขึ้นมาสูงขึ้นนั่นเองครับดังนั้นด้วยการพัฒนาต่างๆหรือว่าโครงการต่างๆเนี่ยก็เลยทำให้การกระจายของตัวโครงการต่างมันไปตามแนวนี้ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับดังนั้นถ้าหากว่าใครอยากจะซื้อบ้านอะไรก็ดูกันนิดหนึ่งนะฮะถามท่านผู้ชมนะฮะ ท่านผู้ชมคิดว่านะฮะซื้อบ้านในกรุงเทพปริมณฑลหรือซื้อต่างจังหวัดดีกว่ากันส่งเลยนะครับอยากรู้นะฮะถ้าใครคิดว่าซื้อในกทมปริมณฑลดีกว่าอภิมพ์กทมปริมณฑลถ้าใครคิดว่าซื้อต่างจังหวัดดีกว่าอภิมพ์ต่างจังหวัดแล้วส่งมานะครับถามท่านผู้ชมไปแล้วนะครับท่านผู้ชมคิดว่าซื้อบ้านอสังหาริมทรัพย์ต่อไปเนี้ยระหว่างซื้อกทมปริมณฑลหรือว่าซื้อต่างจังหวัดอย่างไหนดีกว่ากันส่งเลยครับถ้าคิดว่าซื้อต่างจังหวัดดีกว่าพิมพ์ต่างจังหวัดหรือตจวก็ได้ถ้าคิดว่ากรุงเทพปริมณฑลพิมพ์กทมแล้วก็ปริมณฑลก็ได้เลยนะครับ